สวัสดีครับ ผมพลลบจาก PN Audio Products ครับ คลิปนี้เป็นคลิปการทดสอบการต่อคอสของ พี เอ็น นะครับ เข้ากับ Preamp หลอดของ พี เอ็น โดยไม่ต้องใช้ Mixer นะครับ Mixer ผมจะปิดเอาไว้ ก็คือตามหลักการก็คือว่าผมใช้สัญญาณที่มาจาก YouTube โดยตรงนะครับ ผ่าน Preamp หลอดตัวนี้ ที พี สองสอง อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็มาผ่านคอสเลยครับนะฮะโดยไม่ต้องผ่าน mix นะครับ แล้วก็เข้ากับ Power Amp นะครับ ของผมจะเป็น สี่ Channel ของ Vortex เนี่ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างจากระหว่างผ่าน mix กับไม่ผ่าน mix เนี่ยฮะสิ่งที่จะต้องระวังมันก็มีอยู่ สอง เรื่องก็คือเรื่องของส่วนเริ่มต้นนะครับ volume ก็คือ volume ส่วนเริ่มต้นเนี่ยก็คือ ระดับความดังเราจะปรับความดังที่ YouTube โดยตรงนะครับ เป็นตัวเร่งนะครับ แต่ส่วนเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นทั้งที่คอสแล้วก็ทั้งที่ ปรีแอมป์ หลอด เราก็ปรับปรับให้ได้ที่เหมาะสม แล้วก็ก็ควรที่จะ fix เอาไว้นะครับ แล้วก็มาเรามามาปรับกันที่ที่ตัว volume ของทางด้านหน้านี่นะครับเร่งความดังนะครับ แล้วก็ส่วน power amp นะครับ power amp อ่า power amp เนี่ยเนื่องจากว่าของ Vortex ตัวเนี้ยเขา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มในแต่ละ Channel เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างจากต่อ mix เนี่ยถ้าต่อ mix เนี่ยผมจะเร่งสุดได้นะครับ ผมจะอัดให้สุดได้นะครับ แต่ว่าถ้ากรณีอย่างเงี้ยโดยตรงอย่างเงี้ย เรามาเร่งสุดอย่างนั้นไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับ ปรับตรงเนี้ยให้ให้มันให้มัน match กับลำโพงของเรา คือไม่ให้เสียงมันแตก ไม่ให้เสียงแตกพร่านะครับ อย่าง Channel A กับ Channel B เนี่ยผมเป็นเบส ผมก็จะเร่งแค่ครึ่งเดียวนะครับ ส่วน Channel C กับ D นี่ผมจะเป็นเสียงกลางแหลมเนี่ยนะครับ ผมก็จะปรับแค่นี้เองครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เสียงจะแตกพร่านะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างการปรับระหว่างมี mix กับไม่มี mix นะครับ เพราะฉะนั้น จะมีลูกค้าถามมาบ่อยว่า Power Amp ควรที่จะปรับยังไงดี มันไม่มีจุดตายตัวครับ ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้งานเรื่องของแอปพลิเคชันนะฮะในหน้างานเลยนะครับ กรณีอย่างนี้ผมก็ต้องลดเพื่อให้มัน match กับลำโพงนะครับ แล้วผมก็จะ fix ตรงนี้เอาไว้นะฮะ แล้วเราก็มาเร่งกันที่ volume ด้านหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ผมลองเปิด YouTube แล้วก็ ลองเร่งเสียงที่ ด้านหน้า อ่าลืมเปิด Power Amp ครับ ถึงช่วงนี้นะครับที่ ปรีแอมป์ ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับลูกเล่นได้นะครับ ว่าจะปรับเสียงแหลม treble เร่งมาขนาดไหน หรือเสียงเบสเร่งมาขนาดไหนก็ได้นะครับ ข้อดีของ ที พี สองสอง ปรีแอมป์ หลอดของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ treble หรือที่เบสเนี่ยมันจะมี frequency ให้ปรับลูกเล่นของ frequency ของกำกับกับเบสกับ treble นะฮะว่า เสียงจะมีมิติที่ที่เราสามารถเป็นลูกเล่นได้นะครับก็คือถ้าเป็นเสียง frequency ที่ control กับ treble เนี่ยก็จะปรับในแง่ของ mid high นะครับมิติของ mid high ได้นะครับแล้วก็ส่วนเบสนี่ก็ mid low นะครับมิติของ mid low ได้ กรณีที่เราฟังเพลงเราก็ลองดูว่าไอ้ frequency ตรงนี้ควรที่จะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ของผมเองผมก็จะอยู่ประมาณนี้เสียงก็จะจะไม่ไม่ไม่คือฟังแบบสบายสบายหูแต่ว่าสำหรับงานร้องก็ก็ต้องเลือกหาอีกประเภทหนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการ การต่อเครื่องเสียง จาก YouTube หรือจากแหล่งของเสียงเนี่ยมาเข้าคอร์สแล้วเข้าเข้า ปรีแอมป์ หลอดแล้วเข้าคอร์สแล้วเข้า Power Amp ตรงนี่คือได้ครับได้แบบสบายๆในงานในงานฟังเพลงอย่างเงี้ยคือสบายๆมากนะครับครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ